สวัสดีครับพบกับผมราชันพาเที่ยวเช่นเคยนะครับก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ผมก็มาถ่าย วัวนะครับคลอดลูกครับเป็นพ่อพันธุ์ที่คอกผมครับเป็นผลงานตัวแรกของเขานะครับ นี่ครับเป็นผลงานตัวแรกของ เจ้าบิ๊กทศพลนะครับเป็นพ่อพันธุ์ที่ฟาร์มผมเองนะครับ ผมที่คอกฟาร์มผมเองนะครับ นี่ครับนี่คือลูกเขาเป็นเพศเมียนะครับ ผมเพศเมียนะครับ นี่แม่ของเขานะครับผม นี่ครับ นี่ครับเป็นแม่ของเขานะครับ แล้วก็นู่นนะครับ ผมเป็นพ่อของเขานะครับ นี่นะครับกำลังกินหญ้าอยู่ครับกินเฟื่องครับ เฮ้ยบิ๊กทศพลเฮ้ยหันมาเลย หันมาเร็วเฮ้ย หันมาเร็วหันมาเบิ่งนะครับ แล้วครับพ่อของเขานะครับ นี่นะครับผมเป็น พ่อพันธุ์ที่คอกผมเองนะครับ ผม พ่อพันธุ์ นะครับผมเขตศรีสะเกษนะครับ นี่ครับเป็นพ่อพันธุ์ที่คอกผมเองนะครับ นี่ครับเป็นพ่อพันธุ์ที่คอกผมเองนะครับ เจ้าบิ๊กทศพลนะครับ พ่อพันธุ์ที่คอกผมนะครับ ผม ว่าตัวนี้3 ปีแล้วนะครับ ผม เพิ่งมีผลงานตัวแรกมาโชว์กันนะครับ ผม นี่ครับเป็นพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูก KF 31นะครับ นี่ตัวนี้เป็นลูกของทศพลนะครับ YZ 116ครับเป็นลูกเป็นทายาทของทศพล YZ 116นะครับผม อายุ3 ปีนะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวนี้ก็เป็นลูกเป็นทายาทของ จัมโบ้นะครับผม 73/1นะครับผม โมเนโน 73/1เป็นทายาทของจัมโบ้นะครับ ตัวนี้17 เดือนนะครับตัวเนี้ย ตัวนี้ก็คือ ลูกของ บิ๊กทศพลครับหรือเป็นหลานของ เจ้าทศพลนะครับผม นี่ครับคือผลงาน ตัวแรกของพ่อพันธุ์ที่ฟาร์มผมนะครับคอกฟาร์มผมนะครับผมราชัน ที่คอก บวอนฟาร์มนะครับผม นี่ครับผมเป็นผลงานตัวแรกนะครับ หากสนใจรับผสมจริงก็นอกสถานที่ก็โทรมาได้นะครับผม ตัวนุ่นนะครับ 0838747984 นะครับผม 0838747984 นะครับ บริการผสมพันธุ์นอกสถานที่นะครับ อยู่เขตศรีสะเกษนะครับผม ศรีสะเกษ ราศี อุทุมพร โพธิ์ศรีนะครับ ห้วยทับทัน อำเภอเมืองนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ